ซอ เครื่องดนตรีพื้นบ้านอีสานที่นับวันจะหาคนสืบทอดยากยิ่งขึ้น ในวรรณกรรมอีสานที่เก่าแก่หลายเรื่อง ได้กล่าวถึงซอเอาไว้ อย่างเช่นเรื่องปู่สังกษาย่าสังกสี อันเป็นตำนานความเชื่อในการเกิดมนุษยโลก ได้กล่าวถึงเครื่องดนตรีต่างๆรวมทั้งซอเอาไว้ว่า มีทั้งนุ่นตีพร้อมทิ้นค่ำระบำปี ละข้างพาดคล้องแค้นไข่คุยซ้อ ข้อความที่กล่าวมาข้างต้นดังจะบอกว่า ชาวอีสานมีความเชื่อมาแต่ครั้งโบราณแล้วว่า ซอได้ถือกำเนิดเกิดมาพร้อมกับแผ่นดินอีสานหรือพร้อมกับการเกิดของมนุษยโลกเลยทีเดียว วัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานกับวัฒนธรรมไทยบางส่วน ได้ถูกนำมาประกอบเป็นศิลปะแบบผสมขึ้นแล้ว ในซอคันนี้ ความเรียบง่ายของคันชักที่ทำจากไม้ไผ่ สายคันชักทำจากหางม้า และสายซอ ที่ทำขึ้นจากสายเบรกรถจักรยานเก่าๆที่เลิกใช้แล้วนั้น บ่งบอกถึงความเรียบง่ายตามแบบฉบับของชาวบ้าน อย่างงดงาม ทวนซอที่ถูกกลึงอย่างพิถีพิถัน อันที่จริงก็คือ แบบของซออู้ของภาคกลางที่ถอดออกมาทั้งรุ่นดีๆนี่เอง อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าซอคันนี้จะมีส่วนผสมผสานของวัฒนธรรมหลายฝ่าย แต่ท่วงทำนองที่ท่านได้ฟังอยู่นี้ ก็แสดงเอกลักษณ์ของความเป็นอีสานออกมาได้อย่างชัดเจน นั่นหมอนซอก็เปลือกหอยแครงเราดีๆนี่เอง ทำนองเต้ยอันเป็นเพลงเบ็ดเตล็ดของอีสาน ที่นิยมนำมาบรรเลงเล่นหรือบรรเลงต่อท้ายเพลงใหญ่ๆเช่นสุดสแนนลายใหญ่หรือลายน้อย ถือว่าเป็นเพลงฝึกหัดขั้นประถมสำหรับมือใหม่เลยทีเดียว จินตนาการอันลุ่มลึกสามารถสื่อออกมาเป็นท่วงทำนองที่ไพเราะ อันสะท้อนโลกทัศน์ของชนผู้เป็นเจ้าของเช่นนี้ มักเป็นคุณสมบัติของศิลปินและได้ปรากฏขึ้นแล้วในสายเลือดของคนอีสาน นี่ไงเราค้นพบแล้ว ซอกระโปตาเดียว ไม่ได้หมายความว่าคนสีซอจะต้องมีตาเดียว หรือคณะถ่ายทำสารคดีของเรามีคนตาเดียวร่วมอยู่ด้วย หากแต่เป็นกะลามะพร้าวที่นำมาทำกะโหลกซอนั่นแหละ มีตาสำหรับแทงหน่อเพียงตาเดียว ซึ่งเชื่อกันนักกันหนาว่า ในบรรดาสิ่งธรรมชาติที่มีอาถรรพ์ก่อให้เกิดความคงกระพันนั้น มะพร้าวตาเดียวก็นับอยู่ในจำนวนนั้นด้วย ซอกระโปตาเดียวนี้ เป็นซอประเภทเดียวกันกับซอคันแรกที่เราได้นำเสนอมาแล้ว คือเป็นซอที่กะโหลกซอทำด้วยกะลามะพร้าวเช่นกัน หน้าซอจะขึงด้วยหนังลูกวัว สายซอนั้นเป็นสายโลหะทำจากสายเบรกรถจักรยานที่เลิกใช้แล้ว ความแตกต่างกับซอคันแรกนั้นอยู่ที่ว่า ซอคันนี้ ทำขึ้นมาแบบหยาบๆหน้าซอยังมีการตรึงหมุดด้วยไม้ไผ่ และส่วนประกอบอื่นๆถึงแม้จะเอ้หรือตกแต่งด้วยสีสันอย่างดีแล้ว ยังบ่งบอกถึงรสนิยมของความเป็นโฟล์ก อย่างใดอย่างนั้น เพียงเคลื่อนมือก็เกิดเสียง เพียงกรีดนิ้วก็เกิดทำนอง นั่นเป็นความเชี่ยวชาญอันพึงประทับใจแก่ผู้ที่ได้พบเห็น ทำนองเรียบๆตอนแรกราบเรียบประหนึ่งย่างกรายไปบนท้องนา หากมีนำทำนองอื่นๆมากั้นต่อ ก็สามารถยืดขยายได้ดังเดินอยู่บนเส้นทางทุ่งหมาหลงหรือทุ่งกุลาร้องไห้ฉันนั้น สำหรับความหมายแล้ว หมายถึงการรำพึงรำพันความซาบซึ้งประทับใจ บรรยากาศธรรมชาติ หรืออาจเป็นความโศกเศร้าก็ได้ นอกจากทำนองเรียบๆในตอนต้นแล้ว ความโลดโผนคึกคะนองดูจะเป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งของซออีสาน
นะครับเรื่องสีซ้อนี่วรรณคดีของอีสานผมก็ได้รับจากสังพอสังแม่มาไว้ว่า ซ้อกับแค้นนี่เป็น แนวทางของภาคพื้นของอีสานเพิ่นนำมาผมก็เลยได้สืบไว้ ถ้าผมสืบไปแล้วผมก็เลยได้ไปบอกได้บักพร้าวแต่เดียวมาจากบ้านหนองดุมอำเภอสตึก ผมก็เลยมาสีซ้อขึ้นผมก็เลยได้มาสอนลูกสอนหลานไว้ว่า เป็นคติเตือนใจของลูกจากแค้นแทงซ้อของวัตถุโบราณ ว่าพระเวสสันดรเพิ่นให้พระเวสของเมียเพิ่นก็มีซ้อมีของมีแค้นมีปี ผมก็เลยได้ดำเนินงานมาไว้ถ่ายลูกให้หลานเบิ่งครับหาที่ว่าเลิกสาบขาไปในอนาคตหรืออดีตผ่านมาก็จริง ผมก็เลยว่า ความมวลซืนของ มนุษย์โลกนี้ก็มีซ้อมีแค้น แล้วก็มีปีมีกองเป็นวรรณคดีของอีสานแล้วก็ผมบ่อยากให้เลื่อนล่างไปครับ อยากให้เจริญเจริญไปเพื่อลูกเพื่อหลานไปข้างหน้าอีก หลายพันปีพุ่นนะครับ ครับเรื่องซ้อบักพร้าวตาเดียวนี่มีความยุ่มมีหลายอย่าง คือสังพอสังแม่ผมสั่งไว้ว่าซ้อบักพร้าวตาเดียวนี่เป็นของศักดิ์สิทธิ์ เป็นของที่นิยมหลายที่สุดใน สากลโลกเป็นวางที่ แล้วก็เป็นสิ่งที่ว่าแปลกๆแต่ว่าการไปทางรถทางเรือหรือไปเหนือไปใต้ ถ้ามีซ้อบักพร้าวตาเดียวหรือมีเปียงบักพร้าวตาเดียวแต่ละชิ้นนี่ไปแกะเป็นรูปพระนี่ สิรักษาตนรักษาตัวเขาได้ ถึงแม้รถขวมรถเจ้ารถหยังกะ บ่มีหยังสิเกิดขึ้นได้แต่ตัวผมเองนี่รถผมพาขวมละสี่เทีย ซ้อผมติดกับมือ คนอื่นสิเจ็บหมดทุกคนแต่ผมไม่เคยเจ็บจักเทียเดียวแม้รถบัสแล่นออกหอดสองสามล้อก็ตาม ผมเคยผ่านมาแล้ว อยู่หน้าวัดของหลวงพ่อผางครับ
เครื่องดนตรีนั้น ใช่ว่าจะไพเราะเสมอไป หรือเป็นที่ต้องการทุกขณะลมหายใจ ดังนั้น การฝึกซ้อมที่ห่างไกลผู้คนเช่นนี้ย่อมปลอดภัยต่อส่วนเกินเช่นก้อนอิฐก้อนหินที่จะวิ่งเข้าหาผู้บรรเลงเป็นแน่ ในบางครั้ง การฝึกหัดหรือการฝึกซ้อมก่อนการแสดง มีความจำเป็นที่จะต้องอาศัยบรรยากาศที่โรแมนติก เพื่อสร้างสรรค์สีสันของท่วงทำนอง ประกอบกับเทคนิคที่ว่า หากฝึกซ้อมให้ผู้คนได้ยินบ่อยๆย่อมนำความจืดจางมาสู่เมื่อคราแสดงจริงอย่างแน่นอน ความเป็นอีสานดูเหมือนจะเรียบง่ายไปเสียหมด ดูแม้แต่กระป๋องนมที่ทิ้งแล้ว ช่างทำซอยังอุตส่าห์ตามเก็บมาทำเครื่องดนตรีได้ เรียกว่าคว้าอะไรได้ก็ดูเหมือนจะกลายเป็นเครื่องดนตรีไปเสียหมด ความคิดสร้างสรรค์เช่นนี้หาใช่พึงมีขึ้น แต่มันเป็นวัฒนธรรมที่ถูกถ่ายทอดมานมนาน หรืออาจพูดได้ว่า ตั้งแต่ถือกำเนิดกระป๋องนมในอีสานเลยทีเดียว สิ่งที่น่าตั้งข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือ วัสดุอะไรที่หาได้ง่ายๆในท้องถิ่น อาจจะเป็นวัสดุแปลกปลอมทางวัฒนธรรมหรือวัสดุธรรมชาติที่หาได้ในท้องถิ่นจะถูกนำมาดัดแปลงใช้สอยได้อย่างน่าทึ่งทีเดียว และแบบฉบับ ที่ทำขึ้นมาก็ยึดความง่ายและธรรมดาธรรมดาเอาไว้ก่อน แต่ซุ้มเสียงหรือ <laughs> ไม่ธรรมดาหรอกเพราะทีเดียว เสียงนั้นเป็นเรื่องของหูโดยเฉพาะ หากใช้สายตามากกว่าหูเผลอ อาจทำให้ไขว้เขวและทำให้เสียงเพี้ยนได้ง่ายๆ หนุ่มผู้นี้ตาบอดมาตั้งแต่กำเนิด ดูเหมือนจะโชคร้ายจริงๆที่เลือกเกิดเองไม่ได้ แต่ก็นับว่าโชคดียังพอมีเข้าข้างเขาอยู่บ้างเพราะพรสวรรค์ทางด้านดนตรีเกาะติดกับเขามาตั้งแต่กำเนิดเช่นกัน ซอกระโปหรือซอกะลามะพร้าวเนี่ย เป็นซอที่นิยมบรรเลงกันมากในหมู่ของหมอซอเพราะให้เสียงนุ่มนวลทุ้มลึก และแหลมคมอย่างเยือกเย็น เรื่องราวที่ปรากฏขึ้นบนเส้นเสียงแห่งท่วงทำนองนั้น บ่งบอกถึงวัฒนธรรมทางด้านดนตรีที่ถูกถ่ายทอดมาถึงสมัยปัจจุบัน ถึงแม้ดวงตาของชายผู้นี้จะมืดบอดอย่างสนิท แต่หัวใจที่รักในดนตรีและเสียงเพลง ยังทำให้เขาพยายามที่จะจดจำเอามรดกทางด้านดนตรีจากบรรพบุรุษ นำมาเล่าต่อเป็นท่วงทำนองที่มีสีสันสวยสดงดงามแบบฉบับ นี่ก็แกลลอนน้ำมันก๊าซ วัสดุที่ทำขึ้นจากโลหะประเภทเดียวกับกระป๋องนม แต่ขนาดของแกลลอนโตกว่ากระป๋องนม ดังนั้นจึงได้เสียงที่ทุ้มลึกกว่า แต่ก็นึกดูเถอะว่า กล่องเสียงทำด้วยโลหะบวกกับสายซอที่เป็นโลหะเช่นกัน เสียงที่ได้ก็ที่เห็นเห็นนี่แหละครับ ฟังไปแล้วก็ไพเราะอีกแบบหนึ่ง ซอประเภทนี้โดยปกติสายของคันชักจะอยู่ภายนอกของสายซอทั้งสองสาย แต่บ่อยครั้งที่มักจะมีปัญหาคือหมอซอบ่นว่าเอาคันชักไว้ภายนอกแล้วคันชักมักจะหล่นหายหรือเด็กๆเอามาเล่นต่อสู้กันแทนดาบบ้าง เหตุผลต่างๆที่ฟังฟังมาดูจะฟังไม่ขึ้นเอาซะเลย แท้จริงแล้วการสอดสายคันชักไว้ระหว่างกลางของสายซอก็เพื่อให้เกิดความสะดวกเวลาบรรเลงเท่านั้นเอง เสียงเจื้อยแจ้วแว่วดังจากกระบอกไม้ไผ่เพียงกระบอกเดียว นำความประหลาดใจต่อแขกผู้มาเยือนเป็นอย่างยิ่ง บรรยากาศขุนเขาท้องทุ่งทิวไม้ ดูจะเป็นสวรรค์บ้านนาของชาวภูไทยเสียนี่กระไร ไม้ไผ่เพียงปล้องเดียว ถูกนำมาถากผิวออก ให้เหลือความบางเอาไว้เพื่อเปล่งเสียงอันไพเราะเพราะพริ้ง นับว่าเป็นความภูมิใจอย่างหนึ่ง ที่ซอประเภทนี้ได้ถือกำเนิดขึ้นมาในดินแดนอีสาน ทั้งนี้ เนื่องมาจากความเรียบง่ายของกระบอกซอมวนซอหรือแม้กระทั่งซุ้มเสียงลีลาในการขึ้นสายซอ บ่งบอกถึงความเป็นโมโนโทนี ซึ่งกลายเป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างโดดเด่นต่อการศึกษาในทางประวัติศาสตร์อย่างเห็นได้ชัด ทำให้นักประวัติศาสตร์การดนตรีที่กำลังเดินหลงทางต้องหยุดชะงัก และหันมาสนใจที่มาของคำว่าซอเพราะความเรียบง่ายอันนี้เอง วัฒนธรรมการถักทอเครื่องนุ่งห่ม ดูเหมือนจะเป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งที่ปรากฏอยู่ในสังคมเกษตรกรรม โดยเฉพาะสาวๆชาวภูไทยแล้ว ลวดลายอันวิจิตรบนผืนผ้าแพรวาที่รัดอก หรือผ้ามัดผม ดูจะเป็นเครื่องแสดงให้เห็นความสามารถอันยอดเยี่ยมของกุลสตรี หรือผู้ที่ถือกำเนิดเกิดมาเป็นลูกสาวชาวภูไทย ชาวภูไทยเป็นชนกลุ่มหนึ่งที่ตั้งหลักปักฐานอยู่ที่อีสานมาแล้วนานนม มีระบบโครงสร้างทางสังคมเป็นแบบเครือญาติ และมีการรักษาวัฒนธรรมประเพณีอย่างเหนียวแน่น ยามใดที่มีการสู่ขวัญหรืองานพิธีสำคัญสำคัญ วงดนตรีพื้นบ้านที่รวบรวมกันขึ้นในหมู่บ้านก็จะทำหน้าที่เป็นผู้เสกงันหรือฉลอง ซอภูไทย นับว่าเป็นเครื่องดนตรีหลักชิ้นหนึ่ง ที่ร่วมบรรเลงในวงดนตรีภูไทย ที่ไม่อาจขาดได้ เมื่อมีการรวมวง แม้จะมีเสียงดนตรีชิ้นอื่นๆดังกึกก้อง แต่เสียงแหลมใสของซอ ก็สามารถเล็ดลอดนำความงามของท่วงทำนองออกมาให้ได้ยินได้ฟังกันอย่างชัดเจน ดูลักษณะท่าฟ้อน รวมทั้งเพลงที่บรรเลงแล้ว เนิบนาบเหมือนกับฟ้อนทางภาคเหนือ แต่นั่นแหละคือเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของชาวภูไทย ที่เห็นอยู่นี้เรียกกันว่าฟ้อนใน อุปกรณ์ที่นำมาประกอบการฟ้อนนั่นแหละคือมีชื่อว่าในคล้ายพันฝ้าย เครื่องมือหัตถกรรมนำมาประยุกต์ประกอบฟ้อนขึ้นมาดูแล้วก็สวยเท่ไปอีกแบบ มาถึงบทบู๊สนุกสนานกันบ้าง ใช่ว่าซอบั้งหรือซอภูไทยจะหวานแหววอยู่อย่างเดียว ท่วงทำนองคลึกครื้น อย่างเช่นทำนองลำเพลินเช่นนี้ก็สามารถบรรเลงได้ ในช่วงนี้ ดูเหมือนจะเป็นวัฒนธรรมกลุ่มลาวแคนเข้ามาปะปนซะแล้ว ดูดูไปก็ครื้นเครงน่านำมาบรรเลงอยู่หรอกเพราะไหนๆก็ตระกูลไทยลาวด้วยกัน
ท่านผู้ชมที่เคารพ ที่ท่านได้ชมไปนั้นคือเป็นการแสดงศิลปวัฒนธรรมของเจ้าผู้ไทย ที่อยู่ในบ้านโพนสว่างตำบลกุสิมคุ้มไม้อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ อันนี้เป็นประเพณีพื้นบ้าน ของชาวโดยเฉพาะชาวผู้ไทย วัฒนธรรมสิ่งนี้ ลูกหลานชาวบ้านโพนสว่างได้เก็บรักษาไว้ ตั้งแต่ปู่ย่าตาทวด เคยรักษาไว้อนุรักษ์ไว้เป็นดนตรีเป็นประเพณีของชาวผู้ไทย
ความหลากหลายของซอที่พบบนผืนแผ่นดินอีสานนั้น บ่งบอกถึงโลกทัศน์ที่เปิดกว้างของชาวอีสาน ซึ่งพร้อมที่จะรับเอาวัฒนธรรมอารยธรรมใหม่ๆที่ดีเข้ามาใช้ โดยประยุกต์เข้ากับรูปแบบความเป็นอยู่ของตนอย่างแยบยล ในขณะเดียวกัน ก็มีเอกลักษณ์เฉพาะของตนเองที่โดดเด่น มีการนำเสนอที่เป็นแบบฉบับเฉพาะที่น่าศึกษาน่าสัมผัส จึงนับได้ว่า เป็นแหล่งอารยธรรมที่กว้างใหญ่ไพศาล มีคุณค่าต่อการบันทึก และจดจำ